เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota vios ปี06 เครื่องเกียร์ดีนะครับบอดี้เดิมๆบางๆโฉมไฟหยักครับ minor change แล้วอย่างหล่อเลย ราคาถูกอีกเช่นเคยคันนี้ 55,000 บาทนะครับ พร้อมใช้พร้อมเที่ยววิ่งทางไกลได้ทั่วไทย เครื่อง 1.5 เบนซินน้ำมันล้วน ไม่เคยแก๊สครับสดๆ สีสันเดิมๆบางๆ บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก ภายในสมบูรณ์ครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ครบทุกเกียร์ เบาะหนังสภาพดี เบาะไม่ขาดนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่ร่มเกล้าครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ